ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมอาธร วิมลสุขอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่กับ Epson นะครับ L3110 นะครับ นี่นะครับเราก็จะมาแกะกล่อง นี้เลยนะครับ เพิ่งได้รับจาก เบรดนะครับ ขนส่งนะครับมาถึงที่บ้านเลยนะครับ วันนี้เอาแบบนี้แหละนะครับนี่ ปึ๊บ ดูกัน ก็สั่งออนไลน์ครับ ตัวนี้ รับประกันโดย Synnex นะครับ นี่สามารถลงทะเบียนได้ตามนี้เลยนะครับ แถม หมึกด้วยนะครับหมึกแท้นะครับ คุณสมบัติของมันเป็นยังไงบ้าง ดูกันนะครับว่าภายในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ดำได้ 4,500 นะครับ 4,500 แผ่น สีได้ 7,500 แผ่นนะครับ นี่รับประกันถึง2 ปีเลยทีเดียวนะครับ แล้วมาชมกันนะครับ สภาพนะครับสภาพก็มีรอยบุบ นิดนึงตรงขอบนี้นะครับ เพราะว่าไม่ได้แพ็ค ใส่ลังมาอีกนะครับตัวนี้เอากล่องใส่มาเลยนะครับดู บุบทั้ง4มุมเลยนะครับ นี่ทั้งสามารถสแกนได้นะครับ น่าจะเป็นธรรมดาไม่สามารถตอบ Wi-Fi ได้รุ่นนี้นะครับ เอาละเรามาชมกันนะครับภายในนะครับ เอาละนะครับ ชืด เอาละ เอาละภายในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือพร้อมกับแผ่น CD แผ่นไดรเวอร์นะครับ ก็ไดรเวอร์ก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับก็โหลดเอา ทางหน้าเว็บ หมึกนะครับ นี่ น่าจะเป็นหมึกเทียบ นะครับ ไม่น่าจะเป็นหมึกแท้ หรือจะเป็นหมึกแท้ แถมมานะครับ ครับนี่เอาออกจากกล่องหมดแล้วนะครับก็จะมีหมึกทั้ง4สีนะครับแล้วก็สายไฟ แล้วก็สาย Data นะครับเชื่อมต่อกับคอม คู่มือนะครับพร้อมแผ่น ไดรเวอร์นะครับ ในตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ราคา 3,600 นะครับ 3,600 ครับ หลังจากแกะพลาสติกออกแล้วนะครับเราก็จะมาเติมหมึกกันนะครับ เอามาดูวิธีการเติมหมึกนะครับ นี่คือช่องเติมหมึกนะครับ นี่ช่องก็เติมง่ายๆนะครับ เปิดจุกนี้ออกมาเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเอาตลับหมึกออกก่อน ออกก่อนนะครับ แกะออกให้หมดก่อน เราจะเริ่มใช้งาน ก่อนจะใช้งานนะครับเราก็จะ แกะออก ปึ๊บ นี่ อ๋อ นี่คือช่องเติมหมึกนะครับ เติมหมึก แกะออกให้หมด เอาละ ได้ละ ดูภายในก่อน เอาละครับก่อนที่เราจะ เติมนะครับเราก็ต้องเปิดฝานี่ออกก่อนนะครับ แล้วก็เอาซีล นี่ออกก่อน แล้วค่อยเติมนะครับ เผื่อบางคน ไม่รู้นะครับทำไมหมึกไม่ออก เอาอันนี้ก็แล้วกัน เอาละ จอแล้วเอาละหลังจาก เปิดจุกแล้วนะครับเราก็จะเติมตามสีนะครับ สีดำนะครับสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินนะครับเอาละเอาสีดำก่อนนะครับนี่คือสีดำ นี่คือสี เหลือง นี่เรียงตามนี้เลยนะครับ เปิดออก เปิดจุก แล้วก็นี่เลยครับ คว่ำเลยครับ น่าจะลงเลยนะครับ นี่ครับดูปริมาณ บีบครับบีบบีบบีบ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ เอาลงตามล็อกน้ำหมึกก็จะขึ้น ง่ายๆเลยนะครับ น่าจะหมดแล้ว เต็มพอดี หมดแล้วครับ เสร็จแล้วก็ปิดเลยครับปึ๊บต่อไปเปิดนี้นะครับจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ ต่อไปเอาสีเหลืองนะครับ นี่มันจะมี ล็อกนะครับในการดันลงไปเลยนะครับ กดนิดนึง เดี๋ยวเปลี่ยนทางนิดนึงนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็บีบไปเรื่อยครับ ใส่เยอะมันล้นนะครับจะไม่ใส่หมดนะครับเหลือไว้หน่อย เหลือไว้หน่อยนะครับ ปิด นี่ ต่อไป สีนี้นะครับ สุดท้าย เอาเต็มพอดีนะครับถ้าหมดขวดมันล้น ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยเติมอีกครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วปิดได้เลยครับพร้อมใช้งานแล้วนะครับพร้อมใช้งานแล้วเดี๋ยว เราไปลองต่อปลั๊กกันดูนะครับครับหลังจากนั้นเราก็ต่อสายนะครับหลังจากเติม หมึกเสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานแล้วนะครับ พร้อมใช้งานแล้วนี่เราก็จะไปต่อกับคอมพิวเตอร์เลยนะครับ หลังจาก เติมหมึกเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ต่อปลั๊กไฟเรียบร้อยเปิดตรงนี้เลยนะครับ นี่ ฟังเสียงนะครับ แสดงว่า กำลังค้นหาไดรเวอร์นะครับ ค้นหาอัตโนมัติเลยนะครับไม่ต้องไป โหลดไดรเวอร์ให้ยุ่งยาก นี่ถ้าเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับ เสร็จแล้วครับ หา เสร็จเลยนะครับทีนี้เราจะมาทดสอบกัน ครับหลังจากติดตั้งไดรเวอร์เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลอง พิมพ์ สักแผ่นดูนะครับ อีกสักแผ่นหนึ่งครับ เอา ตัวนี้แหละ เอาอีกแผ่นหนึ่งได้ไหม อันนี้ครับ เราจะทดสอบตัวนี้ครับ ใช้เครื่องนี้หลังจากติดตั้งไดรเวอร์เสร็จแล้วนะครับ ไดรเวอร์ก็โหลดจากนี้นะครับ จากเว็บ Epson นี่แหละครับ เอาละเราก็จะทดลองเนี่ย ไปนี่เลย เปิดตัวอย่างก่อนพิมพ์ก่อน แล้วก็พิมพ์ด่วนด้วย เปิดพิมพ์ด่วนหน่อย ตัวอย่างก่อนพิมพ์นะครับ ตอนนี้เราจะทดสอบ เลือก ปรินเตอร์ตัวนี้ครับ Epson L3110 Series นะครับ แล้วก็เลือกหน้าปัจจุบันนะครับ นี่ แล้วก็ สั่งพิมพ์เลย เอาละเรามาดูที่เครื่องพิมพ์กัน ตอบเย็ดหน่อย ใช่ โอเค นี่เครื่องก็จะทำงานนะครับ นี่คือเอามาพิมพ์ใบประกาศนะครับ โอเคครับ เร็วเหมือนกันนะครับ แป๊บเดียว เสร็จแล้วนะครับ ใบประกาศนี่ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ในการติดตั้ง และก็ติดตั้งไดรเวอร์นะครับสำหรับ Epson L3110 ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ